สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเทคนิคในการโจมตีผู้ใช้งานเว็บไซต์ที่มีชื่อเรียกว่า Cross-site Request Forgery Attack ก็ตัวช่องโหว่ นี้หรือการโจมตีประเภทนี้อยู่ในอันดับ 8 A8 ของ OWASP Top 10 ปี 2013 ตัว OWASP Top 10 เนี่ยมันจะเป็น 10 อันดับของตัวช่องโหว่โจมตีเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยม หรือที่เขา โดนแฮ็ก กันมากที่สุดเนี่ย 10 อันดับรวมกันมาแล้วอันดับที่ 8 เนี่ยเป็นตัว Cross-site Request Forgery การโจมตี ของ CSRF เนี่ยมันจะแตกต่างจากการโจมตีประเภทอื่นๆค่อนข้างมาก อย่างถ้าเราไปดูในตัว Top 10 อย่างการโจมตียอดนิยมอย่าง A1 injection เนี่ยมันจะโจมตีไปที่ตัว Web Server หรือตัว Database Server ก็คือการทำ Command Injection โจมตีไปที่ Server Side Script เป็นหลัก ทำ SQL Injection โจมตีไปที่ตัว Database เป็นหลัก หรือว่าเป็นพวก missing function level access control ไปไม่ได้มีการauthenticate ใน ระดับฟังก์ชันของตัวเว็บไซต์ มี direct object reference ที่มีการเก็บข้อมูลด้วยวิธีการไม่ปลอดภัยสามารถเข้าถึงได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัว Cross-site Request Forgery เนี่ย เราจะเน้นโจมตีไปที่ตัวผู้ใช้งานเว็บไซต์เป็นหลัก โดยหลักการของมันก็คือ ถ้าเกิดมีคนกำลังใช้งานเว็บไซต์อะไรสักเว็บหนึ่งอยู่ แล้ว เขาได้ authenticate เป็น user อยู่ในเว็บไซต์นั้น แล้วถ้าเกิดแฮกเกอร์เนี่ยสามารถที่จะทำ social engineering หรือหลอกล่อให้ user เข้าไปในเว็บไซต์ที่ตัวแฮกเกอร์เนี่ยฝังตัวสคริปต์ไว้ แฮกเกอร์สามารถบังคับให้ user คนนั้นอะ ทำส่ง request ไปที่ตัวเว็บ ที่มีช่องโหว่ Cross-site Request Forgery แล้วก็ทำการทำต่างๆ นานาอะไรก็ได้ เหมือนเขาเป็น user เหมือน user คนนั้นทำเองทั้งที่ user คนนั้นอ่ะไม่ได้ทำ ตัวอย่างเช่น การโพสต์ข้อความ แฮกเกอร์อาจจะใส่สคริปต์ไปในเว็บไซต์ของตัวเองว่าเนี่ยถ้าเกิดมี user ถ้ามีคนเข้ามาดูเว็บไซต์นี้ เว็บไซต์เนี้ยมันจะให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยส่ง request ไปที่เว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งแล้วก็ให้เปลี่ยนอีเมล account ไปเป็นอีเมลของแฮกเกอร์แล้วก็แฮกเกอร์อาจจะ reset รหัสผ่านของอีเมลนั้นไปเลยก็ได้ แต่ว่าไอการโจมตีแบบนี้มันจะ ใช้ได้กับ ตัวเว็บแอปพลิเคชันที่แฮกเกอร์สามารถเดาตัว request ได้ว่าuser จะต้องส่งอะไรไปมั่ง เช่น ถ้าเกิดเป็นฟีเจอร์อย่างเปลี่ยน password อย่างเงี้ย ส่วนมากถ้าการ implement อย่างถูกต้อง เขาจะต้องให้ใส่ password เดิมก่อน แล้วค่อยเปลี่ยน password ใหม่ เพราะฉะนั้นแฮกเกอร์ก็จะไม่สามารถรู้ password เดิมก็จะไม่สามารถโจมตีด้วยวิธีการนี้ได้ ฟังๆแล้วมันอาจจะยังงงๆว่ามันคืออะไร ก็ผมได้เขียนโค้ดเล็กๆ น้อยๆ เป็นตัวโปรเจกต์Cross-site Request Forgery Land ก็อยู่ใน GitHub ถ้าใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดตัว zip หรือว่าใช้ Git โหลดมาได้เลย ก็จะมีคำอธิบายเป็นภาษาไทยว่า Cross-site Request Forgery เนี่ยคืออะไร วิธีการป้องกัน วิธีการโจมตี ก็มีตัวอย่างให้ดู ก็ถ้าใครสนใจก็โหลดมา โหลดมาเสร็จแล้วก็ติดตั้งไว้ในเว็บ Directory ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ก็ หลักๆแล้วอ่ะตัวเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยจะส่งข้อมูลได้ ด้วย 2 วิธีหลักๆ แต่จริงมีมากกว่านั้นนะ จะมี get กับ post get กับ post เนี่ย get ก็คือเราเข้าไปในหน้าเว็บนั้น แล้วก็ถ้าเกิดเราจะส่ง parameter เนี่ย เราจะส่งผ่าน get parameter อย่างเช่นตัวอย่าง อันนี้เป็นเว็บ Pauline Cat Shop เป็นเว็บขายแมว ก็ user login เข้ามาเป็น user cat lover มีเงินอยู่ในระบบ 7,900 บาท แล้วก็สามารถกด check out เพื่อที่จะซื้อแมว 5 ตัวนี้ราคา 2,100 บาทได้ ปรากฏปุ๊บ ก็ขึ้นว่าคุณเสียเงิน 2,100 บาทแล้วนะแล้วเงินคุณเนี่ยโดนหักไปใน wallet ที่เติมเงินเข้ามาเหลือ 5,800 บาท จะเห็นว่าไอตัวเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยส่ง parameter เป็น get คือ get มันจะสังเกตง่ายๆว่ามันจะอยู่ใน URL แล้วก็ส่งนี่เป็น key แล้วก็เป็น value ของตัว get parameter เมื่อเรากลับมาจะเห็นว่าเงินเราก็จะลดลง ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างของ get request อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น post request post request เนี่ยมันจะ ไม่เห็นอยู่ใน URL มันจะส่งค่าเข้าไปเบื้องหลัง ก็ มาดูตัวอย่างที่เป็น post request นี่ผมมีปุ่ม top up คือปุ่มเติมเงิน ปรากฏปุ๊บมันก็จะเติมเงินไปเป็น 10,000 บาท แล้วเมื่อเรากด check out จะเห็นว่าตรงนี้ parameter มันไม่ได้ถูกส่งมาตรงนี้แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังมีการส่งค่าเข้ามาอยู่ในตัว header ที่มันไม่ได้อยู่ใน URL นี่ตรงนี้ ใน form data เนี่ยมันส่ง parameter total cost 2,100 เหมือนของ get เลย แต่ว่าส่งมาใน ตัว body ของตัว request แทนไม่ได้ส่งมาอยู่ในตัว header ที่มันเป็นของ เหมือนของ HTTP get ก็ จะเห็นว่า ถ้าเกิดแฮกเกอร์เนี่ย รู้ว่าโครงสร้างของเว็บไซต์มันเป็นอย่างนี้ user สามารถเข้ามากด URL เนี้ยเพื่อที่จะ เสียเงินได้ แต่ว่าฟีเจอร์เนี้ยอยากให้มองงี้มันอาจจะไม่ใช่ฟีเจอร์ แค่ซื้อของแบบกรณีนี้ อาจจะเป็นฟีเจอร์ที่เขายอดฮิตที่เขานิยมพูดกันจะเป็นโอนเงิน มันเป็นระบบธนาคารเนี่ยถ้าเกิดธนาคารมี Cross-site Request Forgery แฮกเกอร์สามารถ craft ตัวถ้าเหมือนเป็น parameter get อย่างเงี้ยแบบโอนเงินจาก user A ไปให้ user B 100,000 บาทอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดโจมตีด้วยเทคนิคเนี้ย แฮกเกอร์จะสามารถโอนเงินให้ตัวเองได้ อะไรเงี้ยทำให้เสียเงิน หรือว่าอาจจะเป็นให้ไปสแปมไปโพสต์ข้อความบน wall ของคนอื่นอย่างเงี้ยถ้าในกรณียังเป็น Facebook สมมติแต่ Facebook ไม่ยัง เท่าที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีช่องโหว่แบบนี้นะ ก็แฮกเกอร์ก็จะสามารถสร้างหน้าเว็บของตัวเอง แล้วก็ ใช้แท็ก image โดยแท็ก image เนี่ยหน้าที่ของมันจริงๆแล้ว มันเอาไว้ ใส่รูปภาพเข้าไปในหน้าเว็บเพจอย่างเช่นถ้าเราใส่รูปปกติเนี่ยมันก็จะแสดงออกมาเป็นรูปที่เราใส่ไป แต่ว่า แทนที่แฮกเกอร์จะใส่เป็นรูปเขาจะใส่ไปเป็น URL ที่ request มาที่การ จ่ายเงินตรงนี้แทน ทำให้เมื่อ user ที่ล็อกอินตัวเว็บนี้อยู่เป็น session ของ Cat Lover เนี่ยเข้ามาที่หน้าเนี้ยที่แฮกเกอร์ craft ขึ้นมาเนี่ย จะทำให้เขาเสียเงินจากการ visit หน้านี้โดยที่เขาไม่รู้ตัว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ก็ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าอย่างตอนแรกเนี่ย จะเติมเงินก่อนนะ มีเงิน 10,000 บาทนะ นี่เป็นเว็บ มัน ให้เราจะ จำลองการโจมตีที่เหมือนจริงก็คือมันจะอยู่คนละ origin กัน โดยorigin เนี่ยมันเป็นวิธีการแบบหนึ่งที่ กำหนดมาโดยมาตรฐาน อะไรสักอย่างเนี่ย บอกว่า เว็บ URL แต่ละอันเนี่ย มันจะอยู่ใน origin เดียวกันก็ต่อเมื่อ มีโปรโตคอล มี host มี port เหมือนกัน อย่างสองอย่างสามอย่าง อันนี้มันบอกว่าไอ URL เนี้ย มันอยู่ origin เดียวกับอันเนี้ยเพราะว่ามันมีโปรโตคอลเหมือนกันเป็น HTTP เหมือนกัน มี host คือตั้งแต่ไอ World Wide Web เนี่ยจนถึงไอ .com เนี่ยมันเหมือนกัน ถ้ากับมันอยู่ origin เดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกันถึงแม้มันจะมีการส่ง username password เข้าไป authenticate HTTP basic auth มั้ง แต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่คนละ origin แล้วเพราะว่า port ไม่เหมือนกันนี่ port 80 นี่ port 81 อันนี้เป็น HTTPS คนละ protocol อันนี้เป็น EN เป็นคนละ host อันนี้เป็นวิธีที่บอกว่ามันอยู่ origin เดียวกันหรือเปล่า แต่ที่นี้มันอยู่คนละ origin ชัดๆเลย เพราะว่าเนี่ยมันคนละ โดเมนกันเลย แต่โดเมนนี้เป็น local เข้าได้เฉพาะเครื่องผม ก็มาดูตัวอย่างว่าแฮกเกอร์เนี่ย เอาตัว URL ที่จ่ายเงิน เนี้ยมาใส่ใน tag image แล้วก็ส่งไปให้ ใครสักคนที่เป็นเหยื่อเข้าไป เมื่อเข้ามาในหน้านี้ปุ๊บจะเห็นว่ามันก็ไม่มีอะไรนะก็มีรูปรูปหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิด user กลับมาดูที่ wallet ของตัวเองในเว็บไซต์ เห็นว่าเงินหายไปแล้ว เพราะว่า ในหน้านี้ นอกจากมันจะมีรูปรูปนี้มันมี ตัว image ที่ส่งค่าไป request จ่ายเงินให้อีก origin หนึ่งอีกเว็บหนึ่งอยู่ จะลองอีกทีก็ได้ กด refresh มาดูกดrefresh ใหม่ จะเห็นว่าเนี่ยเงินหายไปแล้ว อีกที เงินหายไปแล้วอีกงั้นถ้าเกิดเรา authenticate ไว้ในเว็บ เป็นเว็บที่สามารถโพสต์ข้อความได้ก็ ถ้าเกิดมีช่องโหว่ Cross-site Request Forgery เราอาจจะโดนให้ไปโพสต์ข้อความไม่ด่าคนอื่น หรืออาจจะ โดนให้เอาข้อความที่เราแชทคุยกับเพื่อนเนี่ยส่งไปให้ตัวแฮกเกอร์หรือว่าอาจจะโดนเปลี่ยนอีเมล address แล้วก็แฮกเกอร์ก็จะไปกด reset password ก็โดนยึด account โดนแฮก account ไปเลย หรือว่าถ้าเกิดเป็นระบบที่เงินเงินทองทองเราอาจจะเสียเงินก็ได้ ก็ แต่ว่าถ้าเกิดเรา ส่งพารามิเตอร์ วันนั้นอ่ะ มีวันหนึ่งผมไปงาน Meet Up ของ ชื่อว่าอะไรนะ PHP Meet Up Group ครั้งที่0มั้งก็มีพี่คนหนึ่งในกลุ่ม 2006 ชื่อพี่นิกวิศวัตเขามาพูดเรื่อง Cross-site Request Forgery นี่แหละ แล้วก็เขาถามว่ามันจะป้องกันได้ยังไง ก็มี คนที่เป็น web developer นะในงานเขาบอกว่าเนี่ยอ้าวถ้าเกิด แฮกเกอร์เนี่ยสามารถเอา URL ที่เป็น get parameter เนี่ยมาใส่ใน image แบบนี้ได้ แล้วทำให้เกิด cross-site request forgery ถ้างั้นเราก็ส่ง parameter เป็น post สิ เป็น post ก็คือแบบที่ให้ดูไปแล้วมั้งเมื่อกี้ อย่างเนี้ย กดจ่ายเงินปุ๊บ ใน URL นี้ไม่มี เมื่อแฮกเกอร์เอา URL เนี้ยมาใส่ในเนี้ย มันก็จะไม่ได้มีค่าเงินที่จะโอนใส่ส่งที่จะจ่ายเงินส่งเข้าไป ทำให้แฮกเกอร์ไม่สามารถใส่ใน tag image แล้วก็เอา parameter 2100 ได้ เพราะ parameter เนี่ยมันอยู่ใน HTTP body ของตัว request เพราะฉะนั้น แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว มันไม่จริง เพราะว่าต่อให้เป็น post method เนี่ย แฮกเกอร์ก็สามารถ สร้างจำลองฟอร์มขึ้นมา สร้างฟอร์มขึ้นมา แล้วก็กำหนดให้เป็น post method แล้วก็ใส่ hidden field ให้ field เนี่ยมองไม่เห็น แล้วก็ใส่ parameter key แล้วก็ value ไป แล้วก็ เขียนสคริปต์ให้มัน submit อัตโนมัติ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เติมเงินไปกัน มี 10,000 บาท เมื่อแฮกเกอร์หลอกให้ Social Engineering หรือส่ง URL เนี่ยไปแปะไว้ ส่งทักแชท Facebook เลยส่ง URL ปุ๊บ เข้าไปเรียบร้อยก็คือโดน Cross-site Request Forgery Attack ถึงแม้ว่าเราจะใช้ post request แล้วก็ตาม เรามาดูอีกทีว่าจริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยจะเห็นว่าตอนแรกมันเข้าไปในหน้าเว็บของแฮกเกอร์ก่อน โดยหน้าเว็บเนี้ยจะมีฟอร์มที่มี hidden field ใส่ค่าไว้ แล้วก็จะ submit อัตโนมัติ ส่งค่าไปอัตโนมัตินั่นเอง แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ย user เนี่ยไม่ได้ไปกด payment เลย แต่ว่ามี request ส่งไปที่เว็บที่เอาไว้จ่ายเงิน แล้วก็ส่งค่าเงินเข้าไปเป็นอยู่ใน HTTP body เป็นค่า value ที่จ่ายเงิน ก็โดนโจมตีไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดแฮกเกอร์ทำเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยเนียนใช่ป่ะ เพราะว่ามันก็คนที่โดนโจมตีก็จะรู้นะ เพราะว่ามันก็จะ redirect มา เพราะว่าโดย behavior default ของตัว web browser เนี่ย เมื่อมันเกิดการ submit ตัวฟอร์มเนี่ย มันจะ redirect มาหน้านั้นอัตโนมัติ ก็เขาก็มีคนคิดอีกเทคนิคหนึ่งมา ก็คือทำให้มันไม่ redirect โดยวิธีการก็คือเราจะสร้าง iframe ขึ้นมา iframe เนี่ยมันเป็น เผื่อคนไม่รู้นะ ถ้าคนรู้แล้วก็ข้ามไป iframe เนี่ยมันเป็น HTML tag ที่เอาไว้ใส่แสดงหน้าเว็บที่มาจากหน้าเว็บอื่นที่ไม่ใช่หน้าเว็บปัจจุบันอ่ะ แล้วเราก็สร้างฟอร์มขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้เลย แต่แทนที่เราจะให้ฟอร์มนี้มันเอาผลลัพธ์แสดงกลับมา คือให้มัน redirect มาที่หน้าที่มันโพสต์ไปเนี่ย ให้มันเอาผลลัพธ์ในหน้าที่มัน redirect ไปเนี่ย ไปอยู่ใน target x ซึ่ง target x คือ iframe ก็คือพูดง่ายก็คือให้เอาผลลัพธ์เนี่ยไปใส่ใน iframe ให้ iframe เนี่ยมันก็เป็นกล่องกล่องหนึ่งที่มันเอาไว้โหลดเว็บได้ แต่ว่าเราก็กำหนดว่าให้ไอ้กล่องเนี้ยให้มัน invisible ให้มัน hidden ให้มันซ่อนไว้ ก็คือพอ user เข้าหน้าเว็บที่ hacker craft อย่างหน้านี้ปุ๊บ ก็จะถูก submit ค่าจ่ายเงินไปที่ URL ที่ไว้จ่ายเงิน แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ใน iframe ที่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นมันก็จะเนียน no redirect จะเห็นว่ามันไม่ถูก redirect แต่ว่ามี request ส่งไปที่เว็บนั้นเรียบร้อยแล้ว มาลองดูกัน top up มี 10,000 บาทนะ แล้วก็ hacker craft เว็บนี้ส่งไปให้เหยื่อ enter ปุ๊บ กลับมา เห็นว่าตังก็ลดลงแล้ว เพราะว่าไอ้เว็บเนี้ยมันส่ง request ไปอัตโนมัติ เหยื่อก็จะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองโดนจ่ายเงินเสียเงินไปเรียบร้อยแล้ว โดนเปลี่ยนรหัสผ่านไปเรียบร้อยแล้ว โดนแฮ็ก โดนไปโพสต์ข้อความ โดนไปสแปม โดนไปกดไลค์ โดนไปโจมตีด้วย Cross-site Request Forgery ไปเรียบร้อยแล้ว ก็นักพัฒนาเว็บส่วนมากเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย เขาไม่ได้เขียนเว็บแบบนี้กันแล้วอ่ะ ตัวเขาใช้ตัว PHP Framework และ PHP Framework เนี่ยมีตัว built-in function ที่จะมาป้องกันตรงนี้ให้เรียบร้อยเลย ก็แต่ก่อนจะไปตรงนั้นผมจะนำเสนอวิธีป้องกันแบบ traditional แบบธรรมดาก่อน ก็คือ การโจมตีเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อแฮกเกอร์เนี่ยสามารถเดาค่าที่ user จะต้องส่งไปเพื่อทำตัว request นั้นให้สำเร็จได้ก็คือค่า total cost ก็สิ่งที่เราจะทำเพื่อป้องกันการโจมตีแบบนี้ได้ก็คือ เราจะสร้างค่าขึ้นมาเป็นค่าสุ่มที่ไม่สามารถเดาได้โดย user อื่น และควรจะไม่สามารถเดาได้โดย attacker หรือคนอื่นที่ไม่ใช่ user ที่เข้ามา user ที่เข้ามาก็คือต้องไม่มีใครเดาได้พูดง่ายๆเป็นค่าที่สุ่มขึ้นมา เราก็ใส่ค่านี้เข้าไปในค่าที่มันจะส่ง request ไป เนี่ยค่าที่สุ่มขึ้นมา เขาเรียกว่า cross-site request forgery token คือค่าที่ป้องกันการโจมตีแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่ที่เรากด submit ค่า ไอ้ค่าที่เราสุ่มขึ้นมาเนี่ย จะถูกส่งไปพร้อมกับค่าที่มันจะใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแฮกเกอร์เนี่ย ไม่รู้ว่าโทเค็นเนี้ยที่มันสุ่มขึ้นมาเนี่ยคืออะไรแฮกเกอร์ก็จะไม่สามารถเอาค่านี้ไปใส่ในตัวฟอร์มที่จะใช้โจมตีตัวช่องโหว่ Cross-site Request Forgery ได้ก็จะป้องกันการ attack แบบนี้ได้ ก็วิธีการ implement เนี่ยมีหลายแบบมาก ก็บางคนก็อาจจะใช้1โทเค็นต่อ1 session คือถ้าเกิดเรา user login มาปุ๊บก็จะ generate ตัวโทเค็นเนี้ยแล้วก็ใช้โทเค็นเนี้ยจนกว่าจะหมด session นั้นจนกว่าจะ log out หรือจนกว่าจะ time out ไป แต่ในกรณีเนี้ยที่ผม implement อยู่ตัวในโปรเจกต์เนี้ยผมให้มันgenerate ใหม่ทุกครั้งที่โทเค็นเนี้ยถูกใช้ อย่างเช่น ถ้าเกิดผมกด back ขึ้นมาปุ๊บ แล้วผมใช้อีกทีเนี่ย ถ้าผมกด back มา เห็นว่าตรงนี้โทเค็นมันเป็น 09 ลงท้ายด้วย 3b พอใช้ไปปุ๊บ กลับมาใหม่ โทเค็นเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าผมให้มันเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราส่ง request เดิมไปเดี๋ยวลองดู ใช้ Burp Suite Burp Suite เป็น intercept proxy ที่จะดักข้อมูลตรงกลางระหว่างตัวเว็บเบราว์เซอร์กับเว็บเซิร์ฟเวอร์ทำให้เราเห็นตัว HTTP request ส่งมากด action repeater เนี่ยเราเห็นว่าตัว Cross-site Request Forgery token เนี่ยถูกแนบเข้ามาในตัว HTTP header อันนี้คือ HTTP header อันนี้เป็น header HTTP request อันนี้เป็น header อันนี้เป็น body ถูกคั่นด้วยตัว new line character จะเห็นว่าเมื่อเรา submit ปุ๊บใส่ Cross-site Request Forgery เรียบร้อยมันจะ successful แต่ถ้าเรากด submit ซ้ำอีกที เห็นว่าคราวนี้มัน unauthorized access เพราะว่าโทเค็นเนี้ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวในกรณีที่ผมใช้อยู่ เพราะฉะนั้นแฮกเกอร์ก็จะไม่สามารถถึงรู้ค่าไป ก็เอาค่านี้ไปใช้ซ้ำไม่ได้ แต่ว่าถ้ารู้ครั้งแรก ถ้ามันยังไม่ถูกใช้มันก็อาจจะใช้ได้นะ แต่มันจะรู้ได้ไง มันก็ถ้าเกิดค่านี้ไม่ได้ leak โดยวิธีการอะไรสักอย่าง แต่บางทีมันมีโอกาส leak นะ มันมีเคสที่มัน leak ออกมาทาง URL แล้วก็หรือทางตัวในฟอร์ม แล้วก็มันมีวิธีอะไรสักอย่างที่แฮกเกอร์สามารถไป grab ไอ้ค่านี้มาได้ แล้วก็ใส่ใน Cross-site Request Forgery token แต่ว่านั่นมันแอบ advanced เราจะยังไม่ไปถึงตรงนั้น ก็จะเห็นว่าเมื่อเรา request ซ้ำโทเค็นเนี้ยก็หมดอายุไปแล้ว unauthorized access เรามาลองดูที่โค้ด มีตัวฟังก์ชันที่จะ generate ตัว cross-site request forgery นี้ใหม่ ผมใช้ฟังก์ชันในการ generate ค่าสุ่มขึ้นมา แล้วก็เอาค่านั้นไปใส่ใน session แล้วเมื่อเรากด payment ผมก็จะเอาค่าที่อยู่ใน session ที่เราสุ่มมาเมื่อกี้ กับค่าที่มันถูกใส่ไว้ใน hidden field ของ form เนี่ย มาเช็คว่ามันตรงกันเปล่า ถ้ามันตรงกันแสดงว่า user เนี่ยกด submit มาเอง เพราะ user เมื่อ user เข้าไปที่หน้าฟอร์มเนี่ย user จะได้ค่าโทเค็นแล้ว user กด submit ปุ๊บฟอร์มไอ้โทเค็นก็จะถูกส่งมาเช็คกับฝั่ง server side แต่ถ้าเป็นแฮกเกอร์เนี่ยแฮกเกอร์ไม่รู้ว่าเมื่อ user เข้าฟอร์มแล้วค่าโทเค็นนี้จะเป็นอะไร เพราะค่านี้ถูกสุ่มขึ้นมาแฮกเกอร์ไม่สามารถเดาได้ เพราะฉะนั้นค่านี้ก็จะแฮกเกอร์ก็จะไม่สามารถเอาค่านี้ไปใส่ในตัว exploit ได้ ก็เป็นแบบนี้ นั่นเองง่ายๆ ก็แล้วต่อมาเรามาลองดูอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้กันหน่อย ก็คืออย่างตัว PHP Framework ยอดนิยมตัวหนึ่งชื่อว่า Code Igniter เขามีฟีเจอร์ built-in ที่ป้องกัน ที่เขาอ้างว่าป้องกัน Cross-site Request Forgery เรามาลองดูเมื่อเราสร้างฟอร์มด้วยCodeIgniter ธรรมดาก่อน ก็จะนี่ก็เป็นฟอร์มแบบ basic ตาม tutorial เลย จริงๆมีของจริงแต่ไม่อยากเอาของจริงมาให้ดู เอาแบบนี้ไปก่อน refresh ทำไมมีโทเค็นเนี่ยอ๋อ ติด proxy ป่ะ disable proxy จะเห็นว่าเมื่อเราเปิดฟอร์มนี้ขึ้นมา ก็เป็นฟอร์มธรรมดา มีบอกว่าเนี่ย เมื่อเรากด submit ปุ๊บ ให้มันส่งค่าไปที่ URL นี้เป็น method post เอาค่า title มาเอาค่าใน text เอาค่าใน text มา แล้วก็ส่งไป เรามาลองส่งค่านี้ธรรมดากัน เหมือนเดิมเอา Burp ดักไว้ A A A B B B V V V เนี่ยถ้าเกิดส่งเมื่อ user เข้ามาก็จะสามารถ insert ค่าเข้ามาใน database ได้ แต่ว่าถ้าแฮกเกอร์เอาไอ้ parameter ตรงนี้ไปใส่ใน hidden field แล้วก็ให้มันกด submit อัตโนมัติ แล้วก็หลอกให้ user ที่ login อยู่เข้ามาในหน้าเว็บของเขาได้ เขาก็จะสามารถ หลอกให้ user ส่ง request อะไรก็ได้ เปลี่ยนอีเมล กดไลค์โพสต์ข้อความอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิด เราใช้ตัว CodeIgniter Framework เนี่ย เราสามารถไปตั้งค่าใน configuration ได้ ให้มันเป็น true เสร็จแล้วมันจะสร้างคุกกี้ที่ชื่อว่า cross-site request ตรงนี้เราตั้งได้นะ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็สร้างคุกกี้ขึ้นมา แล้วก็มันจะไอ้สองค่านี้ไปเช็คว่ามัน ตรงกันเปล่า มาดูตัวอย่าง คราวนี้มาดูฟอร์มอีกที ปรากฏว่ามันจะมี hidden field เพิ่มขึ้นมา ชื่อเหมือนกับที่เราตั้งไว้เลย แล้วก็มีค่าสุ่มขึ้นมาค่าหนึ่ง เสร็จแล้วเมื่อเราส่ง request จะเห็นว่าไอ้ค่าโทเค็นนี้ถูกส่งมากับ request ด้วย แต่ว่าการ implement ของตัว CodeIgniter เนี่ย มันมีปัญหานิดหน่อย จริงๆมันไม่ใช่ปัญหาหรอก มันก็ผมคิดว่าเรียกว่ามันจริงเขาอาจจะทำมาเพื่อให้มัน lightweight มันให้มัน performance ดี แต่ว่าในทาง security แล้วมันไม่ค่อยปลอดภัย และนี่เป็นคลาสตัวนี่เป็น core ของตัว CodeIgniter ที่เป็นคลาสที่สร้างทำงานเกี่ยวกับไอตัว Cross-site Request Forgery เมื่อกี้ เห็นว่ามันมีฟังก์ชันหนึ่งชื่อ Cross-site Request Forgery CSRF Verify ที่เอาไว้เช็คว่าไอค่า ที่เราส่งมาในคุกกี้ กับใน hidden field เนี่ยมัน match กันหรือเปล่าฟังไอ้นี่คือตัว condition ที่มันเช็ค ก็มีใครเห็นบ้างว่าไอ้วิธีการแบบนี้มันแปลกๆนิดหน่อย ก็คือเขาบอกว่า ถ้าเกิดเราส่งไอ้โทเค็นนี้มานะอยู่ใน post data นะเอ้ย คือไอ้ค่านี้ แล้วก็มีคุกกี้ที่เป็น cross-site request forgery ส่งมานะ เช็คว่ามันเท่ากันเปล่า ถ้ามันไม่เท่ากันเมื่อไหร่ให้มันโชว์ error เรามาลอง test กันว่า ถ้าไม่เท่ากัน error มา นี่เป็น3636เปลี่ยนเป็น36กับ37แล้วกัน ปึ๊บ error จริงๆ ปรากฏว่ามันเช็คว่าถ้าเกิดมันไม่เท่ากันเมื่อไหร่เนี่ย มันจะ error แต่ถ้ามันเท่ากัน มันจะผ่านก็คือมันจะ submit ได้ แต่ปัญหาก็คือไอการเช็คแบบนี้ ถ้าเกิดเราใส่ค่าอะไรก็ได้เข้าไปที่ไม่จำเป็นต้องเป็นค่าสุ่ม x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  เราก็สามารถ bypass ค่าที่ถูกสุ่มมาได้ โดยที่ ไม่ต้องรู้ว่ามันจริงๆแล้วมันสุ่มอะไร แล้วแค่ใส่ค่าที่มันเท่ากัน ค่าเปล่าๆก็ได้ ก็สามารถ bypass ตัว Cross-site Request Forgery Token ของไอตัว Built-in CodeIgniter ได้ ซึ่งแต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติ เราโชคดีว่า เว็บเบราว์เซอร์เวอร์ชันใหม่ๆ Firefox Chrome เนี่ยมันป้องกันการ ที่ตัว Ajax จะไปเซตตัว header cookie ให้เรา ถ้าเกิดมันอยู่คนละ origin กันนะ แล้วก็ไม่ได้มีการไปเซตพวก policy ให้มันยอมรับ request มาจาก origin นั้นๆ ก็จะไม่สามารถ ปลอมค่าคุกกี้ได้ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ มันอยู่ origin เดียวกัน ก็มีโอกาสโดน แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ใน origin เดียวกัน แฮกเกอร์อาจจะสามารถควบคุมหน้าเว็บเพจนั้นผ่านตัว cross site script หรือช่องโหว่แบบอื่นที่ยังไม่ได้ยึดตัวเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าสามารถฝังตัว cross site script ที่ทำ cross site request forgery แล้วก็ ถ้าเกิดเว็บนั้นเป็น CodeIgniter นะ แล้วก็ ใส่คุกกี้ กับใส่ตัว parameter token เนี้ย ให้มันเป็นค่าเดียวกัน เป็นค่าว่างๆก็ได้ เขาก็จะสามารถ bypass feature security ของตัว PHP Framework ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดมั้งอย่าง CodeIgniter ได้ โดยที่ช่องโหว่นี้ยังไม่ถูกแก้ไข ก็ ถ้าใครสนใจ เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ ในตัวโปรเจกต์ที่โฆษณาไปเมื่อกี้ตัวนี้ฟรีไปโหลดได้ อ่านเพิ่มเติมกันได้ ผมได้สร้างตัว challenge ไว้ ก็คือมีหน้าเว็บหนึ่งที่ มีสามารถโจมตีด้วย Cross-site Request Forgery ได้ ผมให้ คนที่สนใจ สร้างฟอร์มขึ้นมา เขียนสคริปต์ขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตีช่องโหว่เนี้ย โดยที่ อย่าโจมตีใน origin เดียวกันนะ เอาคนละ origin แล้วให้มัน work เพราะว่าถ้า origin เดียวกันมันใช้จะว่าใช้ AJAX ได้ แต่ว่าผมวิธีที่ผมทำสำเร็จเนี่ย ที่คิดไว้เนี่ย มันใช้ฟอร์ม hidden form submit ธรรมดาเลย เพื่อให้ มันแสดงคำว่า flag congratulation ออกมา ให้ได้ โดยที่เมื่อโจมตีปุ๊บ เราส่งหน้าเว็บที่อยู่คนละ origin ปุ๊บ แล้วก็ใส่ URL นี้ไว้ใน origin อื่น แล้วก็โจมตีเสร็จให้มัน redirect หรือไม่ redirect ก็ได้กลับมา แต่ว่าให้ inspect ตัว ผลลัพธ์ดูว่ามันส่ง flag congratulation กลับมา ก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยตรงไหน ก็ มาส่งอีเมลมาถามผมหรือว่าเข้ามาถามในกลุ่ม 2006 Thailand หรือใครจะ มาถามใน Facebook แอดมาคุยกันก็ได้ ก็ สรุปง่ายๆ Cross-site Request Forgery Attack คือการโจมตีไปที่ User ที่กำลังใช้งานเว็บไซต์อยู่ เพื่อให้ User ทำการกระทำอะไรบางอย่าง โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้อยากจะทำ และสามารถป้องกันได้โดยการใช้โทเค็นซ่อนไว้ แต่จริงใช้วิธีอื่นก็ได้นะ บางคนเขาก็ใช้การเช็ค referer ว่าต้องมา เมื่อเราปกติเวลาเราเปลี่ยนหน้าเว็บจากลิงก์หนึ่งไปอีกลิงก์หนึ่งเนี่ย มันจะมีการส่ง referer ว่าเรามาจากไหน ก็ต้องเช็คว่าไอ้ referer ที่เราส่งมาเนี่ยมาจากเว็บที่เรา whitelist ไว้เท่านั้นก็ได้จริงมีอีกหลายวิธีถ้าใครสนใจไปดูวิธีป้องกันก็ตามลิงก์นี้ เขามีเขียนอธิบายไว้ ค่อนข้างละเอียด ก็ตามนั้น ขอบคุณครับ